Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
นะก็กราบสวัสดีกันท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan เช่นเคยนะ วันนี้ก็ ตอนกลางคืนแล้วนะ ผมมาประกอบคอมอีกแล้วนะ ก็ขายไปแล้วก็กลับมาประกอบใหม่อีกก็ไม่รู้ทำไมนะ วันนี้ใช้เป็น Intel นะ ก็ไม่ได้ว่า เอ เอ็ม ดี มันดีหรือว่าแย่นะ แต่ผม อยากลองใช้ i5 gen สิบ ดูว่ามันเป็นยังไงนะไอตัว หก core สิบสอง thread แล้วก็เล่น Minecraft เนี่ย รู้สึกว่า Intel มันจะทำได้ดีกว่านะ วันนี้ก็ใช้บอร์ด B สี่หกศูนย์ เอ็ม ของ AORUS PRO นะ เป็นตัว M อืม เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ว่าง่ายๆนะ แล้วก็ CPU ในวันนี้เป็น Gen สิบ นะ ไม่ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดอะไรยังไงนะ เป็น Gen สิบ เป็น Core i5 อะไรวะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ตามจริงผมหา หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เค ไม่ได้นะ ก็เลยเอาเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เอฟ เพราะว่าผมไม่ได้ overclock อะไรมากมายนะ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก็คือ ID Cooling IS สี่สิบ เอ็กซ์ นะ เป็นตัว วี สาม อืม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมชอบพวกเอ่อ Sink ไอ ที เอ็กซ์ นะ มันเวลามันใส่ ใส่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่ยากแล้วมันก็ ไม่ได้ดูใหญ่เกินไปจะทำให้แบบแรมมันดูหมองอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่า อาร์ พี จี เอ้ย อาร์ จี บี แรมเนี่ยมันก็จะฟุ้งฟิ้งอยู่แล้ว ถ้า sink มันฟุ้งฟิ้งไปอีกมันก็จะแบบรกตานะครับ ก็เลยเอาเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะไป อ่ะ ภายในก็จะมี user guide นะครับ user guide โอ้โห แบบว่ายาวเฟื้อยวิธีการติดตั้งบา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 เป็นยังไงนะ แล้วก็มีชุดขาขาล็อกนะครับ พวก Intel เอ เอ็ม ดี อะไรก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็ตัว sink อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตัว sink ออกมา ตัว sink เขาจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ก็เป็นพัดลมขนาด แปดสิบมิลลิเมตรไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่า sink มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวนี้รองรับอยู่ที่ ที ดี พี หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันปล่อยแค่ หกสิบห้า วัตต์ ยังไงก็เอาอยู่นะ แล้วก็มี heat ปง heat pipe เนี่ยเห็นไหม มันจะมี heat pipe อยู่ สี่ เส้นนะครับ ซึ่งผมมองว่า i5 มันก็เอาเท่านี้ก็พอแล้วนะ เพราะว่า sink สต็อกเดิมๆของ Intel มันก็ยังเอาอยู่นะ ไอตัวเนี้ยมันมันเอาเอาอยู่กว่าไอตัวสต็อกแน่นอนดีกว่าตัวสต็อกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราแกะพลาสติกก็มาดูกันชัดๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะดูตัว heat sink กันเต็มๆนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก เป็นพัดลมแบบโลโก้ ID Cooling นะครับ ซึ่ง ID Cooling เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีนะทำการหม้อนงหม้อน้ำทำตัวระบายความร้อนให้กับไอ CPU นี่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัว heat pipe แล้วก็ sink อลูมิเนียมเขาค่อนข้างที่จะหนาหนาพอสมควรนะ เป็น heat pipe ยื่นออกมาอย่างนี้ อืม แล้วก็อย่าลืมถอดหน้า contact นะ เวลาติดตั้งก็ขันน็อตขายึดตรงนี้ตรงนี้มันก็จะบอกว่าเออเอ่อ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ด แอล จี เอ หนึ่งพันสอง ใช้ตัวไหนนะ เราก็ยึดตามนั้นไปนะ ซึ่งมันไม่ได้ติดตั้งอะไรยากมากมายนะ ก็ยึดยึดขาไปแล้วก็ไปยึดในบอร์ดอีกทีหนึ่งก็ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะ ขนาดค่อนข้าง ไม่ได้ใหญ่มากนะ ค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็นพัดลมแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ pin นะครับ เออ ผมก็จับได้ไม่ถนัด อ่ะ เดี๋ยวเอาไม้ดูใหม่นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ประมาณนี้นะครับ สี่ pin อืม ก็ถ้าเทียบกับ CPU ก็ไม่ได้ใหญ่นะ อืม ผมไม่ได้มี heatsink ตัวเดิมเทียบนะครับ ก็ใครมีก็ลองจับจับหาหาดูนะ เพราะว่าตอนนี้ผมซื้อมาแค่ CPU เปล่าๆ ไม่ได้จะเอา heatsink นะ เพราะว่าจะใส่ heatsink แต่งอยู่แล้วผม <laughs> ถ้าเล่น Intel ผมไม่ใส่ heatsink ตัวเดิมนะ เพราะว่ามันดูกากแล้วมันก็ระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะไปดู test เลยว่าเวลา test เกม Cinebenchmark หรือว่าไอ้พวก Mark ทั้งหลายแหล่เนี่ยว่ามันความร้อน CPU มันจะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่มี sink เดิมมาเปรียบเทียบก็เอาเป็นว่าไปดูกันเลยว่ามันจะคุมอุณหภูมิได้ดีหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไป เราจะใช้ซิลิโคนสุดเทพเหมือนเดิมไปไหนแล้ว พังพังจับเพียอะไรก็พังหมด ซิลิโคนตัวนี้นะ ซึ่งมีการนำความร้อนอยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์ต่อเมกเมกะ เอ็ม เค นี่คืออะไรวะ เหมือนไมคอนปะเออ สิบเจ็ด วัตต์ต่อไมคอนนะ อะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมใช้ประจำในการ์ดจอทั้งหลายแหล่นะ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้ใน CPU ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็ลองดูหน้าตาคร่าวๆทั้งหมดตอนประกอบแล้วก็ไปดู test เลยว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ลอกออกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ พอลอกสติกเกอร์ออกมันก็จะเงาเงาไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแบบ คือหน้าสัมผัสมันดีนะ เงาเงาคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไร คล้ายๆกัน อะไรนะ ไอของ ASUS นะผมก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแบบว่าสัมผัสกับทองแดงโดยตรงนะ ก็มาระบายความร้อนด้านบนนี่แหละ เดี๋ยวเราลองติดตั้งกันดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สูงมาก ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่บังแรม คือใส่แรมสูงๆได้สบายนะผู้แรมตัวเดิมผมเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ประมาณแบบประมาณนี้เลยเวลาใส่มันก็จะไม่ไม่ชนไม่อะไรครับ คือไม่มีปัญหาในการใส่แรมแน่นอนนะ ก็เลยเลือกซื้อตัวนี้ด้วย แล้วก็มันก็ใหญ่นะเอาจริงๆ ใหญ่กว่า heatsink เดิมอยู่พอสมควรนะ แล้วก็มี heat ปง heat pipe แถมสีดำเข้ากับตัวบอร์ดอีกต่างหากนะ ผมก็มองว่ามันโอเค เดี๋ยวเราไปดูการ test กันเลยว่ามันจะเย็นสักขนาดไหนนะ ไป
โอเค เดี๋ยวเรามา test เจ้า ID Cooling ไอ เอส อ่า อะไรวะ เดี๋ยวอ่านชื่อแป๊บนึง ID Cooling ไอ เอส สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ วี สาม เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่าอุณหภูมิ CPU จะร้อนประมาณไหนนะ ด้วยเจ้า สาม ดี Mark กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ไป อุณหภูมิ CPU อยู่ที่ สี่สิบหก องศา ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนไม่ได้เย็นอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ได้เย็น ไม่ได้ร้อนดิ เออ ถือว่าเย็นกำลังดี แต่ว่าอุ่น อ่า ตัว CPU ใช้งานอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราเราลองไปถึงไอ้ตรงช่วงที่เขา test CPU ดูว่า ถ้าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะแบบว่า ความร้อนมันจะไปถึงขนาดไหนนะครับ แต่เอาจริงๆ เล่นเกมมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ ก็อุณหภูมิก็คงประมาณนี้นะ ถือว่าเย็นกว่า sink เดิมอยู่พอสมควรนะครับ ผมว่าใช้ได้นะ กับขนาด sink ที่แบบ เล็กนิดเดียวนะเอาอุณหภูมิอยู่ก็โอเคแล้ว ว่าผมไม่ไม่ค่อยชอบ sink ใหญ่เท่าไหร่นะ เวลามันใส่ก็ชอบอยู่แหละ แต่เวลามันใส่ มันดูเกะกะนะ ถอดเข้าถอดออกมันค่อนข้างยาก อ่ะก็ test เป็นที่เรียบร้อยนะ เอาจริงๆ ไอ้ สาม ดี Mark เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น CPU test นะ ก็เป็นช่วงท้ายๆที่เป็นรูปน้ำแข็งแบบฟิวฟิวฟิวไปมา อันนั้นคือ CPU test นะ ถ้าสังเกตมันจะ อ่า CPU วิ่งอยู่ประมาณ หกสิบ เท่าไหร่ประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบห้า นะ ก็ถือว่าเป็น sink ที่อุณหภูมิได้ดีนะครับ ดีกว่าเอ่อ heatsink ตัวเดิมแน่นอน แต่ถ้า ยังไงล่ะ ถ้ามันเหมาะกับพวกแบบ i ห้า i สาม อะไรประมาณนี้มากกว่านะ ถ้า i เจ็ด มันก็คุมได้แหละ แต่ว่า เออมันก็คงไม่ได้เย็นหวือหวานะ บางคนใช้ i เจ็ด อาจจะแบบไปชุดน้ำก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เหมาะกับพวกเอ่อเคส ไอ ที เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้นะครับ เคสเล็กๆ เคส ไอ ที เอ็กซ์ คนที่ไม่ได้ชอบ sink ใหญ่นะครับ ก็อุณหภูมิอยู่แน่นอนนะ ถ้าไม่เกิน ที ที พี มันนะครับ ที ที พี มันอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าคุมได้อยู่นะ ใครอยากซื้ออยากลองก็ลองไปหาดูนะ sink ราคาไม่ได้แพงมาก ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ประมาณ ประมาณเนี้ย ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ มารีวิว heatsink ให้ดูเหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่าประกอบเข้าใหม่นะ ก็เลยเลือก heatsink ตัวนี้เห็นมันตัวมันเล็กดีนะ ผมชอบ ก็อ่ะเขาน่าจะรีวิวอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย see you again next time.